เนี่ย ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูม
ทำไมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ย
แม่งเป็นอะไรของมันวะ เอ้า เฮ้ย แม่งเอ้ยกะจะเล่นนิดหน่อย เซ็งว่ะ ตลอดเลย เวลากูเล่นเนี่ย เอ้า มึงเป็นอะไรของมึงวะ
ทำไมอ่ะทำไมมึงต้องทิ้งกูอ่ะทำไมอ่ะโอ้โห
เอ้าเฮ้ย
กูมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ ผู้หญิงมันก็อย่างนี้แหละ อย่าใส่ใจเลย
ก็เหมือนหมาตัวนึงนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละที่กูใช้เลย
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
เชี่ยมันเก่งเหรอวะ
เริ่ม ค้นพบตัวเองได้แล้วดิ
แล้วนายอ่ะค้นพบตัวเองหรือยัง
ผ่านมาเยอะ สตีฟ
วาย วาย วายนี่ไอ้ปลาเทืองนี่หว่า วาย วาย วายนี่ไอ้ปลาเทืองวายนี่คุณปลาเทืองวายนี่นางปลาเทืองนี่หว่า
ความรักไม่ต้องมีพรมแดน
ความรักไม่มีสังคมจอมปลอม
ทุกคนเคยเจ็บ ทุกคนเคยผ่านมา
แล้วคุณอ่ะพร้อมหรือยัง